ครับ วันนี้เราจะมาทำรายงานเกี่ยวกับเกษตรผสมผสานของคุณแม่ไร่ครับ ครับคุณแม่สวัสดีครับ
จ้า
คุณตอนนี้ครับอยู่กับสวนหยังครับคุณแม่
สวนผสมผสานเรานี่แหล้ว ปลูกอยู่ปลูกกินนี่แหล้ว
ครับผมคุณแม่ปลูกหยังแหน่ครับ
ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกอยู่ในนี้
ครับผม
<laughs> กินทุกอย่าง
แล้วความเป็นมาที่คุณแม่เฮ็ดมีแรงบันดาลใจในการเฮ็ดเกษตรผสมผสานมาจากใดครับ
ฮ้วย มันซื้อเขากินนั่นแหล้ว ซื้อเขากินแล้วเราก็บ่มีเวียกแล้วก็มาปลูกอยู่ปลูกกินซื่อซื่อนี่แหล้ว มาเฮ็ดก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กมาแต่วัดแล้วก็มาเฮ็ดมื้อละเล็กละน้อยไป
ครับผม คุณแม่ปลูกหยังแหน่ครับหรือว่าเลี้ยงสัตว์อิหยังแหน่ครับ
ฮ้วย เลี้ยงหมดคุอย่าง บักหอยก็เลี้ยง กุ้งก็เลี้ยง ปลาก็เลี้ยง
กุ้งก็เลี้ยงบ่แม่
ไก่ กุ้ง กุ้งฝอยเราแหมนี่ซุมนี้กุ้งฝอยกับบักหอยเดะนี่
อืมครับ ครับผม
ทางพู้นแม่นปลา
ครับแล้วการดูแลรักษานี่คุณแม่เฮ็ดจั่งใดครับให้น้ำให้หยังจั่งซี้แหมแม่ให้เวลาเป็นเวลาเท่าใด
แต่ บ่ได้มีเวลาก็มันบกก็เพิ่ม มันเติมคันบ่บกก็ไปจั่งซี้ล่ะ
ครับผมแล้วการเก็บเกี่ยวล่ะแม่แม่เก็บจั่งใดส่งหม้องนั้นหรือว่าส่งหม้องนี้จั่งใด
เก็บปันพี่ปันน้องกินอยู่บ่ทันละอั่น
ครับผมทันละขายบ่แม่
บ่ เราก็เฮ็ดได้2 เดือนกว่าๆหนึ่ง
ครับ คุณแม่เฮ็ดมา2 เดือนบ่
2 เดือนกว่าๆนี่ล่ะ เฮ็ดบางเดือนแล้วปีใหม่มกราเข้าพู้นแล้วแล้ว
เฮ็ดมาตั้งแต่ปีใหม่เนาะแม่
แม่น แต่ว่ากล้วยน่ะปลูกไว้แต่โดนแล้ว
2 เดือนจะ 3เดือน
เฮ็ดนำป่ากล้วยซื่อซื่อ
ครับผม
ต้นกล้วยกับต้นบักอันนี้ปลูกแต่โดนแล้ว
ครับ
แต่ปีกายนี่ล่ะ
แล้วมีคนมาซื้อมาหยังบ่แม่อยู่นี่
ก็ซื้อแหน่อยู่ ผู้ใดผู้ลางคนก็มาซื้อ ผู้ละ 10 บาท20
ครับ
บาท ซื้อบักพริกบักเขือเรานี่ล่ะ ซื้อผักหอมนี่ล่ะ
ซุมปลาซุมไก่จั่งซี้ทันละมีไผมาซื้อบ่
บ่ บ่ทันได้เฮ็ดหลาย เรา
ครับ
ก็สิเริ่มเลี้ยง บ่ทันละได้ขาย
สรุปถ้าสรุปเป็นรายได้นี่แม่ได้ประมาณเดือนจักบาทครับ
บ่ทันละได้ขายจักบาท มีแต่ได้กินซื่อซื่อ
เพิ่งจะเฮ็ดแม่นบ่ครับแม่
แม่น
แต่งามเลยครับผักแม่นี่
ได้กินแต่พอได้กิน พอแต่ได้กินซื่อ
ครับผม
บ่ทันได้ได้หยังดอก
ครับ
เราก็สิได้กินนี่ล่ะ
ครับผม
แต่ว่าปลูกหมดซุอย่าง ปลูกเล็กเล็กน้อยพอได้กินน่ะนะ
ครับ
ปลูกคุแนว พอได้เก็บกิน พี่น้องมาก็พอได้เก็บ
ครับผมเก็บปันจั่งซี้บ่แม่
ได้กิน เออ เก็บปันพี่ปันน้องกิน ผู้ใดอยากได้ก็มาเก็บ
ครับผม
เฮ็ดกับป่นกับแจ่วบ่หลาย หลายอย่างอยู่ มันบ่ มันอย่างละหลาย
พาย่างเบิ่งสวนก็แล้วกันนะครับ
ไป สิเบิ่งหยัง
ครับผม
กันแดดเดะนี่
เฮ็ดกันแดดเนาะแม่
มัน ร้อน มันเหี่ยวแหม
ครับ
มันแดดมานี่มันร้อน มันก็เหี่ยว
ข้าวโพดก็มีเด้อแม่
เออ ข้าวโพดก็มี มีหมดซุอย่าง
อืมครับ
จั่งว่าอย่างละเล็กละน้อยพอได้กินจั่งว่า
แล้วพื้นที่นี่ประมาณจักไร่จักตารางนี่
ดินนี่ทั้งหมดนี่3 งาน
ดิน3งานบ่ครับ
แม่น
ป๊าดมาปลูกได้หลายแท้
ดิน3 งานเลย
ครับผม
มาจาก
ถั่วหมากอิหยังปลูกหมดตั่วนี้มีพ่อ
ว่า
ครับ
อ๋อ